เบลล่ากับคลิปล่าสุดโชว์เสียงหวานร้องเพลงฮิต เป็นหนึ่งในสาวโสดสุดฮอตของวงการตอนนี้สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีที่ยังคง lucky in game มีผลงานให้ได้ติดตามกันแบบรัวๆ ทั้งงานพรีเซนเตอร์ละคร ภาพยนตร์ งานอีเวนต์โชว์ตัวต่างๆ ซึ่งนอกจากความสามารถด้านงานแสดงและถ่ายแบบแล้วสาวเบลล่าก็ยังมีความสามารถด้านการร้องเพลงอีกด้วย อย่างล่าสุดสาวเบลล่าราณีก็ได้รีโพสต์คลิปที่เธอไปโชว์ร้องเพลงในอีเวนต์แห่งหนึ่งในบทเพลงผู้สาวขาเลาะโชว์เสียงหวานๆพร้อมขยับตัวเต้นไปด้วยความน่ารักสดใส บอกเลยค่ะว่าแม้คลิปนี้จะมาเพียงสั้นๆ แต่ว่าดีต่อใจมากๆ ดูเพลินสุดๆ จนอยากเห็นแบบเต็มเพลงกันเลยทีเดียว และนี่คือรายละเอียดข่าวที่เรานำมาอัปเดตให้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Been so long. Why you keeping me waiting?